สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ วันนี้เรามาลุยกันพี่เช้าวันนี้มาอัปเดตนะครับรายการพระปิดตาหนุมานนะครับรายการหน้ากากกันหน่อยพี่นะ วันนี้มีรายการหน้ากากนะครับกับรายการตะกั่วอวนรายการเซอร์ไพรส์ครับมาแบ่งปันให้พี่เช่นเดิมครับนะมาอัปเดตกันหน่อยกับ EP เช้านี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันพี่นะครับรายการที่1กันเลยดีกว่านะครับนะ รายการที่1ครับนี่ฮะ สีสวยๆเลข code number 103ครับกับรายการนี้ครับนี่ฮะเนื้อว่านนะฮะสบู่เลือดนะครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกหน้ากากทองระฆัง นี่ฮะรายการที่1นะครับ นี่ฮะหลังปัดเงินครับพี่นะครับสวยๆเลยครับ นี่นะรายการที่1นะครับ แบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับนะผมขอแบ่งปันที่300บาทนะครับรายการหน้ากากนะครับ รายการที่2ครับรายการที่2เลข code number 18รวมกันที่9ครับด้านหลังปัดเงินครับพี่นะครับรายการนี้เป็นรายการที่2นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับสำหรับรายการที่2นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3ครับ นี่ฮะ รายการที่3สวยๆครับพี่ชายนะสำหรับเลข code number หมายเลข89รายการนี้ครับตะกรุด2ดอกเลข code number หมายเลข89รายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่ที่300บาทนะครับ300บาทนะครับสวยๆเลยนะครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากทองระฆังนะครับหน้ากากนะสีทองแบบนี้นะครับนะลงยาด้วยจีวรเลข code number 148นะครับ148ด้านหลังปิดแผ่นเงินนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับนะที่300บาทเช่นเดียวกันครับรายการที่3นะครับเหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่4เนื้อชั้นหมากหน้ากากทองแดงผิวไฟนะครับเลข code number 20ติดจีวรหลวงปู่นะครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับเลข code number 20นะรายการนี้ก็300บาทนะครับ300บาทครับพี่ชายรายการที่5เอางี้องค์นี้เอาไป280บาทนะครับ280บาทนะพี่นะ ต่อมารายการที่6ครับนะนี่ฮะ รายการที่6เลข code number หมายเลข15ครับ นี่ฮะรายการที่6เลข code number หมายเลข15รายการนี้นะครับก็หน้ากากนะคุกจีวรหลวงปู่นะครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่280บาทนะพี่นะสำหรับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่7นะครับ นี่ฮะรายการที่7เลข code number หมายเลข87ครับกับรายการนี้เนื้อว่านมงคล108นะครับหน้ากากอัปปากาด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้เลข code number 87นะครับรายการนี้ครับนะถือว่าสวยๆเลยนะพี่นะนี่ครับ นี่นะครับรายการนี้แบ่งปันที่300บาทเช่นเดียวกันนะพี่นะรายการที่7นะครับต่อมารายการที่8เนื้อเดียวกันนะพี่นะเนื้อว่านนะครับนะเลข code number 94ปิดแผ่นเงินด้านหลังหน้ากากอัลปากานะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่2องค์เท่านี้นะองค์ละ300บาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับนะรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 9 รายการที่ 9 ครับเลข code number หมายเลข63รายการนี้จะรวมกันได้9นะครับเลขสวยกันเลยนะครับกับเนื้อผงธูป19 วัดตะกรุดทองทิพย์2 3 ดอกนะครับหน้ากากทองทิพย์ครับสวยๆเลยพี่ชายรายการที่9นี่ฮะรวมกันได้9เลข code number 63ครับนะผงธูป19 วัดนะครับรายการนี้ก็300 บาทนะครับ ต่อมารายการที่ 10 ก้อนเนื้อด้วยกันพี่ชายรายการนี้เลข code number หมายเลข2รองแม่ทัพเลยครับนะคิดราคาเท่ากันพี่300 บาทเท่านั้นนะครับ300 บาทเท่านั้นนะฮะอยู่ที่เราชอบนะครับว่าชอบเลขโค้ดแบบไหนนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่ 11 ครับ รายการที่ 11 นะครับเลข code number หมายเลข35นะครับเลข code number หมายเลข35นะนี่ฮะรายการที่ 11 นะครับนี่300 บาทเท่ากันนะพี่นะอยู่ที่เราชอบนะลองเลือกองค์ที่ถูกใจดูได้นะครับนะ ต่อมาครับเรามาเริ่มจากรายการตะกั่วอวนเซอร์ไพรส์กันหน่อยครับมาเริ่มจากรายการนี้ฮะต่อกันเลยพี่ชายนะครับรายการที่ 12 กับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับฝังทองไหลนะครับหน้าหลังครับนี่ฮะ เลข code number นะครับหมายเลข8เลขรวยครับนะรายการนี้เอาไปพอพี่นะครับ500 บาทนะครับเลข8เลขรวยพี่หายากๆนะรายการที่ 12 ต่อมาครับจะเป็นกำไรรายการกำไลทองคำนะฮะกำไลทองคำนะฮะหมดทั้งหมดนะพี่นะเลข code number หมายเลข53ครับองค์นี้นะครับแบ่งปันที่700 บาทนะครับ700 บาทครับพี่ชายนะครับตะกรุดทองคำไอ้กำไลทองคำนะครับนะฮะรายการที่13ต่อมารายการที่14ครับเลข code number หมายเลข142ครับนะ700 บาทเท่ากันทุกองค์นะส่วนถ้าพี่ๆท่านใดนะครับจะยกคู่นะครับขอเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นนะฮะ 1,200 บาทเท่านั้นนะฮะผมให้ยกคู่นะครับ 1,200 บาทจะลดไป200ครับพิเศษให้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่15รายการที่15เลข code number หมายเลข15ครับนี่ฮะเอาไปนะครับนะรายการที่15ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่16ครับ16เลข code number 120 16เลข code number 127ตัวที่พี่นะครับ127นะครับรายการนี้นะครับรายการที่ เป็นไง16นะครับนะนี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่17ครับ17เลข code number เลข20นะครับ17เลข code number เลข20ครับรายการที่17นะครับนี่ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่18รายการที่18เลข code number หมายเลข72รวมกันได้9เลข code number 72รวมกันได้9ครับพี่นะฮะรายการนี้นะรายการที่ นะฮะ18นะครับนะสวยๆเลยนี่ นะครับสำหรับวันนี้เช้าวันนี้ครับมีมาให้พี่นะฮะทั้งหมด18รายการเดี๋ยวให้พี่ลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID LINE และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆท่านอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆครับ